สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suparat Kanam รหัสนักศึกษา 6111031301110 นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยค่ะ รายงานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ เรื่องการพัฒนารูปแบบการสอนวิทยาศาสตร์ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องไฟฟ้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนนุกูลวิทยา จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนหลังเรียนค่ะ แบบประเมินความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะ ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ มีการสร้างและการหาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ศึกษาวิธีการวัดและประเมินกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และวิธีการสร้างข้อสอบจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ 2 นะคะ วิเคราะห์เนื้อหาสาระที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติของสาร การเปลี่ยนแปลงของสาร การเคลื่อนที่ พลังงาน และคลื่น มาตรฐานที่ว 2.3 ความเข้าใจความหมายของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงและถ่ายโอนพลังงาน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและพลังงาน พลังงานในชีวิตประจำวัน ธรรมชาติของคลื่น ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแสง กับเสียง แสง และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์เรื่องไฟฟ้าและจุดประสงค์การเรียนรู้ 3 นะคะ สร้างแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องไฟฟ้าตามตารางวิเคราะห์หลักสูตร ลักษณะของแบบทดสอบนะคะ เป็นแบบปรนัยชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือกค่ะจำนวน 40 ข้อ นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สร้างขึ้นนะคะ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ และด้านการวัดผลทางการศึกษาค่ะจำนวน 3 ท่านนะคะ ตรวจสอบความเที่ยงตรงด้านเนื้อหานะคะ ว่าข้อสอบแต่ละข้อสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่ โดยใช้เกณฑ์การประเมินดังนี้ค่ะ +1นะคะ หมายถึงแน่ใจว่าข้อสอบ นะคะวัดจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อนั้นค่ะ0นะคะหมายถึงไม่แน่ใจว่าข้อสอบวัดจุดประสงค์ข้อนั้นค่ะและ-1นะคะหมายถึงแน่ใจว่าข้อสอบนะคะไม่วัดจุดประสงค์ข้อนั้นค่ะจากนั้นนะคะนำข้อสอบที่ได้รับการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญนะคะไปคำนวณหาค่า IOC แล้วคัดเลือกข้อสอบที่มีค่า IOC นะคะตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไปนะคะ พบว่านะคะข้อสอบที่ใช้ได้เนี่ยทุกข้อเลยนะคะคือมีค่า IOC ระหว่าง 0.80 นะคะถึง 1.00 ค่ะ นี่ก็จะเป็นตารางนะคะแสดงผลการหาค่า IOC ของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ค่ะสรุปจากตารางแสดงผลการหาค่า IOC ของแบบ ทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนได้ดังนี้ค่ะสรุปได้ว่าจากการนำข้อสอบที่ได้นะคะรับการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน3คนนะคะไปคำนวณหาค่า IOC แล้วนะคะคัดเลือกข้อสอบที่มีค่า IOC ตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไปนะคะพบว่าข้อสอบใช้ได้ทุกข้อค่ะคือมีค่า IOC ระหว่าง 0.80 ถึง 1.00 ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ซึ่ง จะมีจำนวน 40 ข้อค่ะ โดยใช้เวลาในการทดสอบนะคะ 60 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจต่อการเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ แบบประเมินความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะมีการสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ใน การทดลองดังนี้ค่ะ 1นะคะศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนค่ะ 2นะคะวิเคราะห์เนื้อหาที่จะวัดค่ะ เลือกรูปแบบเครื่องมือที่จะวัดค่ะและกำหนดเกณฑ์การให้คะแนนค่ะ 3นะคะสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะลักษณะของแบบวัดนะคะเป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่าค่ะจำนวน7ข้อนะคะมีตัวเลือก5ตัวเลือกค่ะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ5คะแนนนะคะหมายถึงพอใจมากที่สุดค่ะ4คะแนนนะคะหมายถึงพอใจมากค่ะ3คะแนนนะคะหมายถึงพอใจปานกลางค่ะ2คะแนนนะคะหมายถึงพึงพอใจน้อยค่ะและ1คะแนนนะคะหมายถึงพึงพอใจน้อยที่สุดค่ะ 4 นะคะนำแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นไปให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ และด้านวัดผลการศึกษาค่ะจำนวน 3 ท่านนะคะ ตรวจสอบความเที่ยงตรงด้านเนื้อหาค่ะ โดยประเมินความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามกับเนื้อหาค่ะ ซึ่งมีเกณฑ์การประเมินดังนี้ค่ะ บวก1นะคะ หมายถึงแน่ใจว่าข้อสอบวัดจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อนั้นค่ะ0นะคะ หมายถึงไม่แน่ใจว่าข้อสอบวัดจุดประสงค์ข้อนั้นค่ะ และ-1นะคะ หมายถึงไม่แน่ใจว่าข้อสอบนะคะ ไม่วัดจุดประสงค์นั้นค่ะ จากนั้นนะคะนำผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไปคำนวณหาค่า IOC แล้วคัดเลือกข้อคำถามนะคะ ที่มีค่า IOC ตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไปนะคะ พบว่าข้อสอบเนี่ยใช้ได้ทุกข้อนะคะ คือมีค่า IOC ระหว่าง 0.08 ถึง 1.00 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงการหาค่า IOC นะคะ ของแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งจากตารางนะคะสรุปได้ว่า ผลการหาค่า IOC ของแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับรูปแบบการสอนแบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ สรุปได้ว่าจากการนำผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 คนนะคะ ไปคำนวณหาค่า IOC แล้วคัดเลือกข้อคำถามที่มีค่า IOC ตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไปนะคะ พบว่ามีข้อคำถามใช้ได้ทุกข้อนะคะ คือมีค่า IOC ระหว่าง 0.80 นะคะ ถึง 1.00 ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นตัวอย่างแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ